บ่อยครั้งที่อาตมาภาพเดินสายบรรยายธรรมมักจะได้รับคำถามแห่งชีวิตที่บอกว่าเป็นคำถามแห่งชีวิตก็เพราะว่าเป็นคำถามที่มักจะถามกันครั้งแล้วครั้งเล่าแต่บางครั้งทั้งๆที่ถามกันครั้งแล้วครั้งเล่าก็ยากนักที่จะหาคำตอบที่น่าพึงพอใจวันนี้จึงขอโอกาสตอบคำถามแห่งชีวิตนั้นนั่นก็คือคำถามที่ว่าเกิดมาทำไมก็ขอตอบว่าเกิดมาเพื่อพัฒนาตนให้เป็นคนชั้นยอดกล่าวคือเราต้องพัฒนาตนจากการเป็นปุถุชนคนกิเลสหนา ยกระดับขึ้นมาให้เป็นกัลยาณชนคนที่มีศีลมีธรรมจากนั้นก็ก้าวต่อไปกลายเป็นอารยชนคนที่ลอยพ้นกิเลสขึ้นไปและถามว่าอยู่เพื่ออะไรก็ตอบว่าอยู่เพื่อพัฒนาตนให้เป็นคนที่มีประโยชน์ทั้งแก่ตนและคนอื่นให้มากที่สุดตามแนวทางที่กล่าวว่าตนเป็นที่พึ่งของตนจากนั้นจงให้คนเขาได้พึ่ง